หลังน้ำท่วมแบบนี้ หลายคนยังคงโดนปัญหารุมเร้าจนเป็นทุกข์ ถ้าคุณกำลังเป็นทุกข์ เราขอแนะนำให้คุณอพยพ อพยพจากความกังวลที่กำลังท่วมใจ ด้วยการหาที่ปลอดภัยให้ใจได้พักพิง ลองเริ่มจากกอดครอบครัวคุณและคิดดูสิคะว่า เราผ่านทุกข์และสุขกันมาขนาดนี้ รักกันมากขึ้นไหม นึกย้อนสิว่าช่วงเวลาแสนลำบากเนี้ย คุณได้พบคนดีๆ ตั้งกี่คน คนข้างบ้านกลายเป็นเพื่อน เพื่อนก็กลายเป็นเพื่อนแท้ หรือแม้กระทั่งถุงยังชีพที่ได้ ก็ไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือนะคะ แต่มันคือหลักฐานว่ายังมีอีกหลายๆคนที่เป็นห่วงคุณ ลองนึกถึงสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง และเมื่อคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ปุ๊และคนอีกมากมาย ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้คุณ โดยปุ๊อัญชลีและครีเอทีฟรวมการเฉพาะกิจ